สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์ออนไลน์นะครับ สไตล์ครู panuwat นะครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยที่ 6 นะครับ ชื่อหน่วยว่าโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับวันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับเรามาดูนะครับในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ การเดินทางมาโรงเรียนนะครับเราก็เดินทางมาด้วยรถยนต์นะครับ รถเครื่องนะครับรถต่างๆนะครับ ที่พวกเรามานะครับโดยนะครับ มันก็จะมีทางแยกนะครับต่อผ่านเดินทางมานะครับ มันก็จะมีทางแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ หรือตรงไปนะครับปกตินะครับ สมมุติว่าเราขี่รถมานะครับ ตรงนี้เป็นไฟแดงนะครับ เราต้องการที่จะไปโรงเรียนนะครับ เราอาจจะโรงเรียนเราอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะอยู่ข้างในไกลไปหน่อยนะครับ รถติดมากนะครับเราก็บางครั้งเราก็ต้องมีการเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะอ้อมนะครับ อ้อมไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมันเป็นการตัดสินใจของเรานะครับ ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ หรือว่าตรงไปนะครับก็คือโครงสร้างแบบทางเลือกนะครับ ก็คือการตัดสินใจนั่นเองนะครับ ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ ต้องการที่จะให้มันไปทางซ้ายทางขวาหรือว่าตรงไปหรือในทางการเขียนโปรแกรมเขาจะเรียกว่าจริงกับเท็จนะครับ ใช้หลักตรรกศาสตร์มานะครับ มาช่วยในการตัดสินใจนะครับ ในส่วนของการเขียนโปรแกรมนะครับเราไปทำความรู้จักกันนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างโครงสร้างทางเลือกนะครับ คือโครงสร้างที่มีเงื่อนไขนะครับ ขั้นตอนการทำงานนะครับ บางขั้นตอนนะครับจำเป็นจะต้องมีการตัดสินใจนะครับ เพื่อที่จะเลือกวิธีการประมวลผลขั้นต่อไปนะครับและจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ บางขั้นตอนที่ไม่ได้รับการประมวลผลนะครับ การตัดสินใจอาจจะมีทางเลือก2ทางนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับเราจะใช้คำสั่ง if นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอ if ด้วยนะครับ โอเคคำสั่งสำหรับวันนี้นะครับคำสั่งทางเลือก มันจะมีอยู่3แบบนะครับ ก็คือ3แบบ แบบที่1นะครับ1ทางเลือกนะครับ ใช้คำสั่ง if นะครับ2ทางเลือกใช้ if else นะครับ if else 3หลายทางเลือก หลายทางเลือกนี้ก็คือมากกว่า2นะครับและมันจะเป็นอาจจะเป็น3 4 5 6ก็แล้วแต่เรานะครับif else if นะครับ if แล้วก็ else if นะครับ แล้วก็ switch case นะครับ switch case พวกเราจะต้อง จำไม่ได้หมดนะครับ if if else นะครับ if else if นะครับ switch case นะครับ คำสั่งเหล่านี้นะครับ เป็นคำสั่ง ทางเลือกนะครับ ที่เราจะนำไปเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาดู ทางเลือกหนึ่งทางเลือกกันก่อนนะครับ one alternative นะครับ คำสั่ง if ในรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นการเลือกทำคำสั่งหรือกลุ่มคำสั่ง ก็ต่อเมื่อการตรวจสอบเงื่อนไขแล้วเป็นจริงนะครับ เราจะเขียน ในรูปแบบของ flowchart นะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นการตั้งเงื่อนไขนะครับ สมมติว่า เงื่อนไขตรงนี้ เป็นจริงนะครับ มันก็จะมา ทำที่ argument ตรงนี้นะครับ ก็คือจะมาทำคำสั่ง ตรงนี้นะครับเราดูลูกศรตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเท็จ มันก็จะ หลุดออกนะครับ ก็คือจะไม่ทำงานอะไรเลยนะครับ จะหลุดออกจากตรงนี้นะครับ ครูเอามาอีกรอบนะครับ เขียนโปรแกรมมาปุ๊บมาเจอคำสั่งเงื่อนไขนะครับ ถ้า true เป็นจริง เป็นเท็จถ้าเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ สมมุติว่าเงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะมาทำคำสั่ง นะครับคำสั่งอาจจะเป็นการบวกเลขแสดงผลหรือการเก็บค่าต่างๆ แล้วแต่นะครับถ้าเป็นเท็จทำไงต่อ มันก็จะหลุดออกนะครับ ไม่ทำคำสั่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราไปเขียนดูนะครับ เขียนดูนะครับ ขอลบก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ตั้ง new file ขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ ครูตั้งตัวแปร ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ตัวแปร int นะครับ int x นะครับ int x เท่ากับ 30 int y เท่ากับ 50 นะครับ ทำการใช้ คำสั่ง if นะครับ เมื่อกี้เราเรียนมาแล้วนะครับ if คำสั่ง if นะครับ ตามด้วย argument ข้างในนะครับการตัดสินใจ ครูใส่ x นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ครูตั้งเงื่อนไขขึ้นมานะครับ ใช้ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ มาช่วย ในการตัดสินใจนะครับ ครูตั้งเงื่อนไขขึ้นมาแล้วนะครับ x x มากกว่า ครู x มากกว่า y แบบนี้ดีกว่านะครับ ง่ายหน่อย โดยภายในวงเล็บตรงนี้นะครับ ภายในปีกาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งนะครับ เหมือนที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นกลุ่มคำสั่งนะครับ ครูจะให้มันแสดง print นะครับ printf แสดงค่าออกมานะครับ แสดงค่า x นะครับครูให้แสดงค่า x ออกมานะครับ x มากกว่า x คือ 30 ใช่ไหมครับ y คือ 50 นะครับ เรามาดูนะครับ ถ้า 30 มากกว่า 50 ให้มันแสดง ค่า x ออกมานะครับ x ก็คือ 30 นะครับ เรามา compile ดูนะครับ พวกเราดูนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ในตรงนี้นะครับ เพราะเงื่อนไขของมันก็จะเป็นเท็จใช่ไหมครับ คราวนี้ ครูเขียนใหม่ ครูเขียนให้น้อยกว่า y บ้าง X 30 3 y 50 30 น้อยกว่า y จริงไหม 30 น้อยกว่า 50 จริงไหมเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นจริงมันก็จะมาแสดงค่า x ตรงนี้นะครับ เป็น 30 นะครับแล้วเราลองดูนะครับ เราลองดูนะครับ compile ดูนะครับ เราดูนะครับ มันขึ้น 30 แล้วนะครับ ตรงนี้ แสดงว่าเงื่อนไขตรงนั้นก็จะเป็นจริงนะครับ ครูอธิบายนะครับ ตั้งตัวแปรยินขึ้นมานะครับ เก็บค่า x ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ตั้งตัวแปร y นะครับ ชนิดข้อมูลก็จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ เก็บค่า 10 เอาไว้นะครับ ครูใช้คำสั่ง if นะครับ ตั้ง เงื่อนไขขึ้นมาว่า ix นะครับ น้อยกว่า y นะครับ โดยถ้าเป็นจริง มันก็จะมาทำในส่วนของปีกาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเท็จเป็นเท็จ มันก็จะมาทำ ข้างล่างตรงนี้นะครับแต่ว่าการเขียน โครงสร้างแบบทางเดียวนะครับ ก็คือ ไม่จำเป็นจะต้องเขียน help นะครับ โอเค เรามาดูอันที่2กันบ้างคราวนี้ มาดูโครงสร้าง2ทางกันบ้าง โครงสร้าง2ทางนะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็คือมี false ขึ้นมานะครับ มี false ขึ้นมาครับถ้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราทำการตั้งเงื่อนไขขึ้นมาก่อนนะครับ ว่าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ สมมุติขึ้นมาว่าเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จนะครับสมมุติว่าเป็นจริง มันก็จะมาทำคำสั่งตรงนี้นะครับคำสั่งที่เป็นจริงถ้าเป็นเท็จมันก็จะมาคำสั่งตรงนี้เป็นเท็จนะครับเรายังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับไปเขียนโปรแกรมตรงนี้นะครับ ครูตั้งให้เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ <coughs> สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในการเขียนโครงสร้างแบบ 2 ทิศทางนะครับ ก็คือมี else เข้ามานะครับ else else ตรงนี้นะครับถ้าเป็นเท็จจะทำยังไงครูคัดลอกเข้ามาเลยนะครับคัดลอกเข้ามานะครับถ้าเป็นเท็จ <coughs> ครูจะให้ print y ออกมานะครับเอาใหม่อีกรอบ x คือ 30 y คือ 50 นะครับ 30 น้อยกว่า 50 จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงมันก็จะมาทำในปีกาตรงนี้ ถ้าเป็นเท็จมันก็จะมาทำ else ปีกาตรงนี้นะครับเราดูก่อน 30 น้อยกว่า 50 จริงหรือเปล่า จริงใช่ไหมครับ จริงมันก็จะมาแสดง x ค่า x นะครับ ก็คือ 30เราไป compile run ดูนะครับมันก็จะขึ้น 30 มาอย่างครับคราวนี้ครูทำให้มันเป็นเท็จบ้างนะครับ เป็นเท็จบ้าง เป็นเท็จครูกด run ดูนะครับมันก็จะขึ้น 50 เป็นยังครับ แสดงว่าเป็นเท็จนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ การเขียนโครงสร้างแบบ 2 ทิศทางไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ ครูก็จะมาสอนนักเรียนการเขียนโครงสร้าง ทางเลือกแบบหลายทิศทางกันนะครับหลายทิศทางกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใน part หน้านะครับ โอเค
Can't you feel me?